ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รู้วันละเรื่อง Podcast ที่หยิบเรื่องรอบตัวที่ใครๆก็สงสัย แต่ไม่เคยหาคำตอบ
วันนี้หัวข้อคือ แมวตอนดึกถึงชอบวิ่งรอบบ้าน หลายคนบ่นเลยว่าแมวบ้านฉันมันมีพลังงานตอนตี 3
ทาสแมวอย่างโบ ขอยืนยันว่าแมวมันมีโหมดวิ่งสู้ฟัดตอนเที่ยงคืนจริง แล้วมันวิ่งไปวิ่งมาแบบไม่มีเหตุผลเลยอะ
โบเลี้ยงแมวกี่ตัวครับ
3 ตัวค่ะ ทุกตัวคือสายบวกกลางคืน ตีหนึ่งคือเวลาระเบิดพลัง วิ่งชนประตู วิ่งขึ้นม่านแถมชอบเหยียบหน้าคนตอนนอน
ของผมเคยไปนอนบ้านเพื่อนแล้วแมวมันวิ่งข้ามหน้า ตื่นมางงเลยว่านี่บ้านหรือสนามแข่งฟอร์มูล่าแมว
ทาสแมวทุกคนเข้าใจแน่นอน
ที่แมวคึกกลางคืน เพราะโดยธรรมชาติ แมวเป็นสัตว์นักล่าแบบ crepuscular
อะไรนะ Crepuscular ฟังดูเหมือนเวทมนต์เลยอะ
<laughs> ห่วงเราะล้างไว้ คือสัตว์ที่ออกล่าตอนพลบค่ำกับรุ่งเช้า มันไม่ใช่สัตว์กลางวันแบบเรานะ และไม่ใช่กลางคืนแบบค้างคาว แต่คือช่วงเปลี่ยนถ่านแสงน้อยๆ
อ๋อ แปลว่าแมวจะตื่นตัวช่วงตี 4กับทุ่มหนึ่งประมาณนี้
ใช่ครับ และแมวบ้านแม้จะถูกเลี้ยง แต่สัญชาตญาณนักล่าก็ยังอยู่ ตอนกลางคืนมันเลยคึก วิ่งเล่นล่าเงาล่าฝุ่นล่าถุงเท้า
งั้นที่มันวิ่งรอบบ้านตอนตี 3ไม่ใช่เพราะมันเมายาแมวใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ มันคือแมวกำลังจำลองการล่า แม้ไม่มีเหยื่อจริง แต่สมองมันทำงานเหมือนกำลังไล่จับบางอย่าง
แสดงว่าตอนที่มันวิ่งแล้วหยุดแล้วพุ่งตัวใส่อากาศ คือล่าฝุ่นอยู่ หรือวิ่งกับผี
ล่าฝุ่น 90% ผี 10% ล้อเล่นนะ <laughs> บางทีมันแค่เบื่อ แล้วต้องหากิจกรรมปลดปล่อยพลังงาน
อาการนี้มีชื่อเรียกไหมอะหรือเป็นแค่นิสัย
มีชื่อจริงจังนะ เรียกว่า Zoomies หรือชื่อเต็ม Frenetic Random Activity Periods
โห ฟังดูจริงจังมาก แต่พฤติกรรมคือกระตุกแล้ววิ่ง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ
ใช่ครับ Zoomies เป็นเหมือนการระบายพลังสะสม ถ้าแมวอยู่ในบ้านตลอดไม่ได้ล่าไม่ได้ปีนป่าย พอถึงช่วงเวลาที่ฮอร์โมนมันมา มันเลยปล่อยแบบตูมเดียว
บางคนบอกว่าแมวเครียดแล้วชอบวิ่งเนี่ย คือจริงไหม
จริงครับ แมวที่เครียด หรือไม่มีของเล่น อาจระบายด้วยการวิ่งรอบบ้าน เหมือนคนเครียดแล้วตะโกนลงหมอน
งั้นเราควรให้ของเล่น ให้ปีนต้นไม้แมวใช่ไหม
ใช่เลย หรือเล่นกับมันก่อนนอน ให้เหนื่อยแล้วจะหลับง่ายขึ้น เหมือนเราทำโยคะก่อนนอน
เอาล่ะ ทาสทั้งหลายฟังทางนี้ เราจะลดพลังแมวดึกยังไงดีคะคุณแฮน
นี่คือทิปส์ง่ายๆ เล่นกับแมวก่อนนอน 15-20 นาที ให้อาหารมื้อสุดท้ายก่อนนอน เพื่อให้อิ่มแล้วง่วง มีต้นไม้แมวหรือของให้ปีน อย่าตอบสนองเวลาแมววิ่งตอนดึกนะ ไม่งั้นมันจะคิดว่าสนุกดี
อ๋อ ถ้าเราลุกขึ้นเล่นด้วย เท่ากับแมวคิดว่าตีสองคืองานวัด
เป๊ะเลยครับ ต้องนิ่งเหมือนก้อนหิน แมวจะเบื่อแล้วหยุดเอง
โบเคยโดนแมวลากตุ๊กตาหมี 3 กิโล วิ่งทั่วบ้านตอนตีสามเสียงเหมือนมีคนยกโต๊ะวิ่ง
ของผมมีแมวชอบเปิดตู้เอง แล้วไปขโมยถุงขนม แล้ววิ่งลากทั่วบ้าน ตื่นมาคือเหมือนบ้านโดนปล้น
ทาสแมวคือไม่ได้นอนเต็มคืน แต่ได้น้องมาเป็นเจ้าชีวิต สรุปเลยนะทุกคน แมวไม่ได้บ้าหรือผีเข้า แต่แมวมีสัญชาตญาณนักล่า เลยระเบิดพลังตอนกลางคืน
และถ้าเราจัดตาราง เล่นกับมันก่อนนอน มีของให้ปีน มีของให้ล่าในบ้าน แมวก็จะนอนหลับดีขึ้น และเราเองก็จะได้นอนด้วยสนั่นด้วย
ฝาก EP นี้ไว้ให้เหล่าทาสทั้งหลาย แชร์ให้เพื่อนที่แมววิ่งตีสามทุกคืนด้วยนะคะ
แล้วเจอกันในตอนหน้าของรู้วันละเรื่อง รายการเล็กๆ ที่อยากให้คุณเข้าใจโลกมากขึ้นวันละนิดครับ